สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดคำทำนายดวงชะตาสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก่อนที่จะมาฟังคำทำนายกัน อาจารย์ปอคนเปิดดวงฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตากันครับ ในการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้นะครับ เราจะเปิดไพ่ขึ้นมาทั้งหมด สี่ใบด้วยกันนะครับ ไพ่ใบแรกครับ เป็นไพ่ที่แทน เจ้าชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ไพ่ที่ขึ้นมาคือไพ่เจ็ดดาบครับ ไพ่ใบนี้จะเตือนคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ ว่าให้ระวังในเรื่องของการไปพัวพันกับสิ่งที่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับ หรือว่าอาจจะผิดทำนองคลองธรรมผิดกฎต่างๆนะครับ รวมถึงให้ระวังในเรื่องของการโดนเอารัดเอาเปรียบนะครับ แต่ในบางสถานการณ์แล้วไพ่ก็อยากจะบอกคนเกิดวันพุธกลางคืนว่าคุณอาจจะต้องใช้ความเฉลียวฉลาดในการเอาตัวรอดครับ เพราะไพ่ใบถัดมาคือไพ่ห้าเหรียญครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงในเดือนสิงหาคมนี้ คนเกิดวันพุธกลางคืนอาจจะทำอะไรอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย ต้องพยายามให้มากกว่าคนอื่นเป็นสองเท่านะครับ ในเรื่องของการทำสิ่งต่างๆ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องพึ่งพากำลังของตัวเองให้มาก อย่าหวังพึ่งใคร ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายนะครับ และไพ่ใบถัดมาคือไพ่แปดเหรียญครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ การใช้ทักษะ การใช้ความสามารถ ใช้ศักยภาพที่ตัวคุณมีไขว่คว้าหาความสำเร็จ หรือว่าไขว่คว้าโอกาสดีๆที่จะเข้ามา หรือที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย และไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่สี่คทา ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความสำเร็จที่รอคอย ความสำเร็จที่จะเป็นบันไดก้าวแรกของคนเกิดวันพุธกลางคืนหลายๆคนนะครับ ให้ คุณนั้นได้พบกับความสำเร็จหลังจากที่ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้แล้วนั้น นั่นเองครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแล้วแม้ในเดือนสิงหาคมนี้อาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยสักหน่อย ยากลำบากสักหน่อยนะครับ แต่ไพ่ของอาจารย์ปอคนเปิดดวง อยากจะบอกกับคนเกิดวันพุธกลางคืนว่าไม่มีสถานการณ์ใดที่คุณนั้นจะก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้ด้วยกำลังของคุณ ขอเพียงแต่คุณนั้นเชื่อมั่นในพลังที่ตัวคุณนั้นมี และศักยภาพที่ตัวคุณมี ดึงมันออกมาใช้ให้เต็มที่ แล้วคุณจะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีมีชัยชนะเหนือปัญหาครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวง ก็ต้องขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากนะครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ สำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ